โอ้โหทำไม drop ไปเยอะจังวะ
เฮ้ยเดี๋ยวถอยก่อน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 
ตอนนี้
เป็นดาคุณนอฟครับกินรู้ ถอยดิ
ยิงล้อแม่งล้อแม่งกูไม่
จะเอา SMG
ให้ เฮ้ยอย่าแย่งดิ
ดู เฮ้ยเดี๋ยวขอใช้บั๊ก
เฮ้ยมันเก็บไม่ได้
เดี๋ยวขอใช้บั๊กก่อนบั๊กก็คือกดนี้กดใช้แล้วก็กดทิ้ง disconnect ออก แล้วก็เข้าใหม่
แต่ว่าไม่มีอะไรเลย
ปึ๊บ
เดี๋ยวแม่งทิ้งระเบิดแม่งเลย
เอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น ไปสถานีตำรวจเสร็จแล้วก็จะหยุดถ่ายละโอเค
แล้ว ทิ้งระเบิดละ
เฮ้ย
มาหยุดแป๊บเดียวเองวะ
ไอ้ยา <laughs> เฮ้ยมีข่าวดีจะบอก
มีอะไร
เข้าไปเซิร์ฟ
ดี
<laughs> เซิร์ฟนี้ดิ เอาละโหลดแค่ 1.88 MB
ตัดต่อเลย
ตัดต่ออะไรล่ะขี้เกียจตัดขี้เกียจต่อ อัพเป็น part ตัดต่อแล้ว
แล้วนี่ part เดียวอะไรละ
คอม ไม่รู้หลายแล้ว
สอง
ถ้านับเป็น EP ก็ 3-4 EP ละ เดี๋ยว นั่งรอก่อนรอก่อน เฮ้ยบอกให้รอเฮ้ย
อ๋อได้ยินเสียงคอปเตอร์ไหม
นี่เราทั้งที่มี snipe อยู่นี้เราก็ได้ bug เฮ้ย ถ้าไปสถานีตำรวจแล้วเอาเฮ้ย ลงมาดิ อ้าวเดทไทม์หลุดไหมเตะ อ้าวสกายก็หลุด
แอมข้าวผัดกุ้งหนึ่งกล่อง กะเพราเครื่องในข้าวผัดกะเพราเครื่องในหนึ่งกล่อง
โอเคทำเอาอ่ะขอตัดแค่นี้แล้วกัน